เจ้าก็คิดถึงคุณบิดามารดาเป็นอันยิ่ง เจ้าก็จึงอำลาอุตสาหะเขาไปบวชสร้างผนวดเป็นสัมมาเนนเจ้าก็เฮียนเอาสิกขาบททศศิลาธรรมวิเศษได้แล้วบัดนี้อายุเจ้าก็ได้ถึงเขตเข้า20 ปีบรบุญดีคักเน่ หวงพ่อแม่จึงจัดหาบอกศรัทธาถึงญาติพี่น้องตามพวกพ้องและมิตรสหาย บางพ้องศรัทธาหลายในเสือศาสตร์เป็นของอาจปูนอนบางพองมีศรัทธาได้ผ่าจีวรและผ่าพาดบางพองได้ผ่าอันอาจทั้งใจด้วยใจใสสุดขนาด บางพองได้บาทและผ้าสบงบางพองได้ถุงและน้ำเต้าไม่เท่าขั้นตาลบัดมีดตัดเล็บและกองเข็ม ดินสอเครื่องประดับบริขารบริโภคบางพองได้โตกและถวยขันที่เหล็กจันดีอันคงกากับทั้งเสื้อศาสตร์อาสนะ ทั้งกีฬาและเมียงมากดูไหลหลากด้วยเครื่องบริขารเป็นของเจตนาท่านอันลำยิ่ง เพื่ออยากเห็นหน้าพระเจ้ามิ่งเมตไตร ขออย่าได้ทั่วละไว้อยู่ในโลกขอให้พ้นจากโศกโศกา ขอให้ได้ไปเกิดสุดิตาลำเลิศเมืองแก้วเกิดยอดนิรพานเป็นที่สุขสำราญลาเดชขอให้พ้นจากทุกเกตอยู่สวัสดี จาตุโลธรรมาอุทิธรรมทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละอโลคาอันทวนหา ปฏิพันธ์หกอธิปไตยทนเจ็ดจงเสด็จลงมารักษา ยังขันธสันดานแห่งเจ้าตราบต่อเท่า5,000 พระวัสสาก็ข้าเทินผู้นั่งไก่คองไอตีสามที่เสียงไพดีให้ห้องเอาชัยชัยโยชัยโย
ชัยโย ชัยโย
สีสี
ชัยโย
สุมังคละสุขะสวัสดีบัดนี้ข่อยอยากเสิร์นเอาขวัญสมศรีเจ้านาคมาเต้าข่อยอยากเสิร์นเอาขวัญเจ้านาคเข้ามาโฮมอัฐะในมือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเจ้านาค ย ขวัญหัวเจ้าหากได้ไปอยู่วังน้ำลึกน้ำป่า ก็ให้มาสามือนี้วันนี้หลอนว่าขวัญเจ้าไปอยู่ในตั้งดาวก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าหากได้ไปอยู่ น้ำทานที่สวนก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้า หากไปสมซื่นดอมสาวก็หน่อยก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเจ้านาคเอ
มาเด้อขวัญเอ้ ย
ขวัญเอ้ยคิมอยู่น้ำหลมเกี้ยวกับมาเด้อลูกหลา
้ย เจ้าอย่าได้ไปชมชะนีไก่แก้วขันเจียวแก้วอยู่ภูผา
ขวัญน้องบอสอยู่ชลบุรีกับมาเด้อ
อย่าได้ไปชมผงหมูถ้วยคำและเนื้อเทียน อย่าได้ไปอยู่เป็นเพื่อนผงผี ขวัญเจ้าอย่าได้ไปเดินที่นี่นอกเขตขวัญเจ้าอย่าได้ไปเดินประเทศเที่ยวทั้งไก่อย่าหลงไหลไปเชยชมพงไผ่และป่าไม้ อย่าได้ไปเล่นเล่นอยู่น้ำหมูลิงลมขวัญเจ้าอย่าได้ไปชมหมูลิงและคางเทา หมูนกเขาและเสียสิงห้วยกระทิงและสาง อย่าได้ไปหลงเขาเทียนทำกวงบูคู่หาทั้งวังป่าและสัตว์ใหญ่ เตือนสอยใส่มันยาดูจากการตางามสะพูผักบุ้งและหมูบัวทอง ท้องเกตหอมหัวเนาขวนเจ้านาคจึงเขามาหุ้มอาถะในมือนี้วันนี้ให้มาอยู่ในใจทุกเมื่อ ให้มาอยู่ในเนื้อทุกยามอย่าได้มีความกังวลเดือดร้อนอย่าได้คิดขังผ่อนหาหรือไทยให้เจ้ามาเฮียนเอาพระวินัยปิฎกอัฏฐาไขเฮียนหอดทุ่งแจงยอดโสดา ให้เจ้าได้เทศนาสอนสั่ง เป็นเจ้านั่งพิจารขอให้เจ้านาคมีอายุยืนนานได้เป็นท่านสมพันธ์บุญกวาง อยู่สืบสร้างในธรรมจาตุโลธรรมาวัตันติอายุวันโน อาสุขังพลัง ขอให้เจ้านาคมีอายุยืนยาววันนาเขาผิวพองสุขทรงเหลือหลายพละกำลังกายว่าจาใจให้มีมาขอให้เจ้านาคมีอายุยืนได้ห้อยขวย ขวบเข่าพระวัสา ให้มีให้เจ้ามีเดชาเฮียงหาบชนะผาแพ้ขุงหมูพุยไพ่ อย่ามีความจังไรมาเบียด อย่าได้มีผู้เคียดให้และหึงสาให้มีใจกรุณายิ่งกว่าเก่า จงเป็นเจ้าผานทั้งยศให้ปรากฏเลี้ยงลือซ่าในศาสนาของพระพุทธเจ้าให้นาคเจ้ามีเดชาเป็นดังแสงพระอาทิตย์ประสิทธิ์เตโชโภคาธิราชเป็นดังอินทาธิราชเท่าผู้มินทั้งแดนดินโอยอ่อนน้อมทุกท่านพร้อมสาธุการ มาไหวทานสมชื่นย่อยกยืนในของดีย่อองค์จุลีตั้งต่อคิดหอดนอสมพานถวายอาการทุกเมื่อ เฮืองเฮือแจวเงินคำบูชาทุกคำเศร้าตราบต่อเท่าถึงสี่วังให้มีหวังคล้องสืบสาง ตุลาอ่างสามประการเฮี้ยนกรรมฐานได้ที่ทวนได้ครบล้วนทุกสิ่งอัน 84,000 พระธรรมขันธ์ ให้เจ้าได้หูยาได้หัวคิดปู่ทรงปัญญาจะมีสมค่าเพียงพำพร้อมใจอ่อนน้อมในธรรมเจ้ายาได้คิดน้ำทางโลกขอให้พ้นจากโศกโศกา ขอให้มีความสุขอย่าเดือดร้อนทุกคำเศร้าบ่ขาดบ่ค่าจึงถวายพระคาถาวาชัยตูภวังชัยมังคลา ชัยมหามงคลความสมบูรณ์จงมีแก่เจ้านาค ทุกภาคทุกประการก็ข้าเทินเอาตีของสามที่สาธุ เอามีไฟวัน มีเทียนมีไฟ